ที่ท่านจะมากล่าวทักทายต้อนรับและก็กล่าวถึงนัยสำคัญสำคัญยิ่งของวันนี้นะครับกับพวกเราทั้งหลาย อันดับต่อไปผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์วันชัยสนชัยสกุลนะครับที่จะมากล่าวต้อนรับและกล่าวถึงนัยสำคัญกับพี่น้องของเราในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
วันนี้เป็นวันที่พิเศษเป็นวัน ที่สำคัญที่เราได้รอคอยมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับ พระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดามารดาแห่งสวรรค์ของเรานั้นเนี่ย ได้ก่อตั้ง โลกนี้ แผ่นดินโลกนี้ พระเจ้าทรงเจ็บปวดและทุกข์ทรมานและแผนการของพระเจ้าก็เลื่อนออกมาเป็นระยะเวลายาวนาน ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าจึงต้องทำงานเพื่อแผนการแห่งการแก้ไขในการที่จะ นำความรักที่แท้จริงกลับคืนมาสู่โลกนี้
กราบเรียน คุณภาสิทธิ์สิริมาลัยและคุณฮารุมิสิริมาลัย ตัวแทน คุณพ่อคุณแม่ที่แท้จริง แห่งมนุษยชาติสวรรค์และโลก ที่พิธีรับพรมงคลสมรส อันศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณพ่อคุณแม่ที่แท้จริงเป็นผู้ริเริ่ม ก่อตั้งได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับพวกเราทุกคนและมนุษยชาติในโลกนี้ค่ะ
พร
하늘 부모님과
และก็พี่น้องสมาชิกในทั่วโลก
천진 참부모님께 뜨거운 감사의 박수를 올려드리겠습니다.
Please applaud for true parents.
ขอให้เราปรบมือให้กับพระพรแห่งพระมหากรุณาพิเศษจากพระบิดามารดาบุญส่งและพ่อแม่ที่แท้จริงร่วมกันครับ
Thank you.
Thank you.
다시 한번 뜨거운 박수로 참부모님을 환영하겠습니다.
Let us give God glory.
귀하신 하늘 부모님 옹만세! 참부모님 옹! 찬양!
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับนั่งลงได้
Please.